อยากให้อยู่ต่อแหละพูดตรงๆแต่อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่หุ้นส่วนนี่แหละอยู่ที่ เอฟ ซี ของลุงนะฮะ หุ้นส่วนผมที่แล้วแต่จะพิจารณาว่าจะเลือกใครก็แล้วแต่ แต่สำหรับผมก็อยากให้อยู่มันก็อยากให้อยู่จะเลือกเบอร์ยี่สิบสองหรือเบอร์ไหนก็แล้วแต่หุ้นส่วนทำการพิจารณากันเอง นะครับแต่ เลือกปฏิริษีแล้วจะทำให้พลเอกประยุทธ์ชนะไหมผมเรียนว่าถ้าเลือกปฏิริษีเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้พลเอกประยุทธ์ชนะนะฮะ เพราะจำนวนสสเนี่ย มีสี่ร้อยคน ที่เป็นเขต ร้อยคนเป็นปาร์ตี้ลิสต์นั่นหมายความว่าต้องเสียงข้างมาก แต่ผมเรียนย้ำนะ หลักโหราศาสตร์เนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรี แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะรู้คือ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้ ลิขิตตน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเป็นเรื่องดวงชะตาของลุงตู่ฮะสถานการณ์ของพรรคพลเอกประยุทธ์ ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะ ก็ทั้ง จำนวนผู้ที่จะโหวตให้นะฮะ ทั้งเรื่องของชัยชนะที่เกิดขึ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอาจจะหลุดไปนะฮะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ห้อยสตอแบบนี้ ใช่ไหมหนักนะ นะเพราะฉะนั้นต้องหาคนที่พวกเราไว้ใจ ไว้ใจผมหรือเปล่า ไว้ใจลุงตู่หรือเปล่า ไว้ใจทุกคนหรือเปล่า เลือกเบอร์เก้าเบอร์ยี่สิบสอง วันอาทิตย์นี้เป็นวันตัดสินใจโชคชะตาของประเทศไทย
ลุงตู่รอไม่รอ น้องมาในทีวีได้ไหม ลุงตู่ ลุงตู่เบอร์อะไร สองเก้าสามเบอร์อะไร
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ตอนนี้คณะของลุงตู่แล้วก็ทีมงานของพรรครวมไทยสร้างชาติ บรรยากาศสดๆขณะนี้อยู่ที่ ครับอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร หลังจากที่ปราศัยที่อำเภอปะทิวจบ ก็มาพบที่ ประเทศเลยนะฮะ
วิชัยสุตวาที่เขตเดิมจังหวัดทั้งทุกคนได้ไหมครับ ถ้าพร้อม
อ๋อผมว่าเราแข่งขันสูงทุกอันนะครับนะครับ ทุกๆพื้นที่แต่เราก็มีความมั่นใจว่า อันนี้ถือว่าเป็น hometown ของเราด้วยนะครับแล้วก็ เรามั่นใจว่าว่าเราจะยกทั้งจังหวัดนะครับตรงนี้ก็ยังมีความมั่นใจอยู่นะครับ
แต่ยังเขตเมืองเองพรรคก้าวไกลก็ดูเหมือนจะพยายามตีเมืองที่เป็นพื้นที่ศูนย์กลางของแต่ละจังหวัดให้ได้
ก็คงไม่ใช่แค่ก้าวไกลครับก็มีหลายๆหลายๆพรรคการเมืองด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ เราก็ต้องมาเนี่ยอย่างวันนี้ก็มาเต็มทีมเลยก็เห็นอยู่เนี่ยนะครับเราก็มาให้ความสำคัญ กับจังหวัดเชียงใหม่เพราะถือว่าจังหวัดที่มีความสำคัญมากที่สุดจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ นะครับ
ถ้าดูกระแสตอนนี้แล้วกังวลไหมคะกับกระแสของก้าวไกลที่ดูเหมือนจะมาแรงยิ่งช่วงโค้งสุดท้าย
ไม่ ไม่ครับก็ก็เราเรายังมั่นใจว่าเรายังได้เรายังได้เป็นพรรค คะแนนเสียงส่วนมากอยู่ดีครับ
โอเคครับเนื่องจากที่บอกนะว่าดาวพฤหัสยกขึ้น สู่ราศีเมษซึ่งไปเจอพี่ราหูกับพี่มฤตยูแกรออยู่แล้วเกิดสุริยุปราเกิดขึ้นจะมีการเสียบุคคลสำคัญในประเทศ โดยเฉพาะผู้ที่มีตำแหน่งทายเป็นผู้ชายก่อนนะครับนะครับเพราะนั้นต้องระวังคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตในบ้านในเมืองนะครับจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันนะครับหมายถึงเกี่ยวกับทางท่ายทายราศีเมษนี่จะเป็นเกี่ยวกับระบบ เบื้องบนเช่นก็คือระวังเกี่ยวกับ เส้นเลือดหรืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วส่วนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองของรัฐบาลเปลี่ยนแปลงใหม่มีเกณฑ์เปลี่ยนแน่นอนครับทีนี้ว่าการที่จะเลือกท่านผู้ใดเข้ามาเป็นนั้นเราต้องเอาดวงของแต่ละบุคคลแต่ที่ผมเคยทำนายไว้ก่อนหน้าว่าคนที่ได้เป็นนายกรูปหน้าจะออก ยาวๆเรียวๆนะครับแต่ไม่ใช่กลมไม่ใช่รูปไข่ครับ นะเดี๋ยวก็ลองดูเนาะว่าเขาลักษณะไหน
นี่ต้องมาขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศ ร่วมกันต่อต้านการปล้นประชาธิปไตย หรือการปล้นอำนาจอธิปไตยของปวงชน นั่นคือต่อต้านการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย การจุดกระแสจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเกิดขึ้น ก่อนการเลือกตั้งไม่กี่วัน ก็แสดงว่ารู้ตัวว่าพ่ายแพ้ยับเยินหลุดลุ่ย ซึ่งควรจะเคารพ ต่อการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชน ที่เขาเลือกพรรคไหนให้มีเสียงข้างมากก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาจัดตั้งรัฐบาลแต่นี่หลงยึด คิดสืบทอดอำนาจต่อไป จึงคิดจะตั้ง รัฐบาลเสียงข้างน้อย หมายความว่าอย่างนี้ครับ จะเอาสวสองร้อยห้าสิบคนเป็นตัวตั้ง แล้วเอาเสียงสสเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน เป็นสามร้อยเจ็ดสิบหกคน เพื่อให้เลือกนายกรัฐมนตรีได้ก่อน จากนั้นเขาก็บอกว่า พอเริ่มได้แล้วเนี่ยก็จะมีสสมาเข้าเป็นเสียงข้างมากเอง ก็หมายความว่าจะมีการแจกกล้วยซื้องูเห่า เพื่อให้ได้เสียงข้างมากในภายหลังซึ่งก็คือการทำลายระบอบประชาธิปไตย ก็คือการปล้นอำนาจอธิปไตยของปวงชนเป็นการส่งเสริมพวกงูเห่าเป็นการส่งเสริมลัทธิเอากล้วยไปซื้อคน แล้วประชาธิปไตยแบบนี้จะมีได้ที่ไหนนี่คือการปล้นประชาธิปไตยปล้นประชาชนดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศ จะต้องสามัคคีกันต่อต้าน การตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยและพรรคการเมืองใดที่คลุมเครือไม่มีความชัดเจนว่าจะเอากับรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือไม่อย่าไปเลือกครับ พวกนี้เคยทรยศหักหลังประชาชนมาแล้ว ต้องจำไว้ บ้านเมืองเสียหายป่นปี้ถึงวันนี้ก็เพราะไอ้พวกขายตัวนี่แหละครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกาบัตรให้พรรคการเมืองขายตัวอย่าไปกาบัตรให้นักการเมืองขายตัวอีกแล้วครับ เราต้องร่วมกันต่อต้านรัฐบาลเสียงข้างน้อยจนถึงที่สุดครับ
ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเรียนหุ้นส่วนตรงๆนะด้วยความปรารถนาดี นะครับ มีโอกาสไหมที่พลเอกประยุทธ์ จะมีคะแนนชนะ เด็ดขาดเลยเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่ง ผมเรียนด้วยความปรารถนาดีนะ มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย นะมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย จะต้องใช้วิธีการเอาไปรวมกับพรรคการเมืองอื่นเช่นพรรคของพลเอกประวิตรพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์เป็นหลัก นะครับถึงจะมีคะแนนนิยมเป็นอันดับหนึ่งได้ นะครับ ถึงจะมีเสียงข้างมากแต่ ไม่สามารถที่จะเป็นพรรคการเมืองหลักที่มีเสียงเยอะที่สุดได้อันนี้คือสิ่งที่ต้องยอมรับความจริง นะครับถามว่าในเชิงโหราศาสตร์เป็นยังไงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม ผมเรียนตรงๆนะตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยผมเรียนมาตลอดและเหมือนเดิมตลอดจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีนั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์จะสอบตกพลเอกประยุทธ์จะแพ้ ถามมีวิธีไหมที่จะแก้ไข ก็ที่ผ่านมาผมเรียนเรื่องโหราศาสตร์มาตลอดนะโหราศาสตร์บอกว่าจะหนึ่งจะมีการรัฐประหาร หมอดงหมอดูทำนายเหมือนกันนักวิเคราะห์ทำนายเหมือนกันจะเกิดการรัฐประหารรัฐประหารซ้อนตลอดระยะเวลา แปดปีจะเก้าปี ซึ่งผมบอกคนเดียวไม่มี นะเอาล่าสุดโควิด สิบเก้า นะครับ รัฐบาลแก้ไขไม่ได้คนจะตายเป็นสิบล้านคนผมบอกไม่มีหรอก ถ้าเดินแม่นยำเนื้อสัตว์เดินนี่นี่นี่มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นบังเอิญมันก็ฟลุกมาตลอดนะ ที่ผ่านมาหมอดู ที่ผ่านมานะฮะทั้งนักวิเคราะห์ทำนายว่าแปดปีพลเอกประยุทธ์ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินพลเอกประยุทธ์จะต้องปิ๋วจากตำแหน่ง ซึ่งผมก็เป็นคนเดียวนะที่บอกว่า มันปิ๋วไม่ได้อะพลเอกประยุทธ์ไม่ปิ๋วหรอกยังไงก็รอด บังเอิญก็รอดมาอยู่ถึงทุกวันนี้ เอาละคราวนี้หมอดูบอกไม่รอด หมอดูบอกไม่รอดละงานเนี่ย ทุกคนหมอดูทุกทุกหมอดูอ่ะนักวิเคราะห์ก็ไม่รอดสักคน ถามว่าพลเอกประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหม ผมเรียนตรงๆกลับมาได้ นะฮะกลับมาได้แต่ ต้องทำหลักห้าประการ สี่ถึงห้า ประการต้องทำ ไม่ทำไม่ได้นะ หนึ่ง ต้องเรื่องของเส้นทางทางการเงินต้องให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนทำ สอง เรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต้องมอบหมายให้คนที่เชี่ยวชาญอย่างชัดเตาปูนเป็นคนดำเนินการ นะครับสาม เรื่องการกระตุ้น ชาตินิยมในการจัดเวทีเจ็ดวันเจ็ดคืนเป็นสิ่งที่ต้องทำนะสี่เรื่องคาสิโนเป็นสิ่งที่ต้องทำถ้าไม่ทำ พรรคการเมืองอื่นเขาก็จะทำ นะรัฐบาลใหม่เขาก็จะทำ และมันทำขึ้นมาจะเป็นทุนและจะเป็นผลงานของเขาไม่พอ ทุนเหล่านั้นจะกลับมาทิ่มแทงพลเอกประยุทธ์และจะย้อนมาทิ่มแทงสถาบัน แค่เฉพาะสี่ประการนี้นะยังไม่พูดถึงประการที่ห้า นะครับที่แน่นอนฮะการทุจริตกำลังเกิดขึ้นอย่างดานดื่นประการที่ห้าคือคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องขอความร่วมมือมาทางเจ้าที่ตำรวจทหาร ไปดูบ้าน ไปดูแหล่งที่นักการเมืองและพรรคการเมืองกำลังทุจริตการเลือกตั้ง แถวบ้านจันอะไรสักอย่างเนี่ยนะโอ้โหเป็นแหล่งใหญ่เลย นะ บ้านป๋าอะไรสักป๋าเนี่ย กำลังเป็นแหล่งใหญ่เลยกำลังจ่ายเงิน กกต.ก็ต้องขอความร่วมมือนี่ห้าประการเป็นสิ่งที่จะต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ผมพูดครั้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง นะ ตอนนี้ถ้าไม่ทำห้าประการ ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคืออะไรเห็นไหมฮะเสบียงมันไม่มี จะสู้ต่อก็สู้ไม่ได้ทำไมผมพูดแบบนั้นน่ะ คือผมหุ้นส่วน ตั้งใจดีนะ การเมืองเนี่ยประเทศไทยเนี่ย เขาเรียกว่าธุรกิจการเมือง กระแสเนี่ย มันสู้กระสุนไม่ได้หรอกโอ้ยกระแสดีจะเลือกคนนั้นเลือกคนนี้เลือกคนนั้น ไปย้อนหลังดูการเลือกตั้ง เก้าสิบปีฮะ กระแสเจ๊งหมดตายเพราะกระสุนหมดอะ ไม่ได้สนับสนุนว่าให้จะต้องมีการซื้อเสียงนะ แต่ผมอธิบายเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมือง ว่าง่ายๆพลเอกประยุทธ์ไม่ทำห้าประการเนี่ย โอกาสจะสอบตกมีไหม สูง นะโอกาสจะโดนเอาคืนมีไหมสูง บางคนตั้งคำถามว่าสถาบันจะเป็นยังไงจะอยู่รอดหรือเปล่า ผมเรียนนะมีคนตั้งคำถามกับผมแบบนี้บ่อยมาก ผมเรียนว่าสถาบันจะยังคงอยู่ต่อไปจะมีผลกระทบไหมมีผลกระทบ พลเอกประยุทธ์อยู่ก็มีผลกระทบ พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ก็มีผลกระทบ นะครับแต่ถามผมโดยส่วนตัวว่าคิดอย่างไร ผมอยากให้สิ่งที่ทำมาแล้วทำไปต่อป้องปรามเยียวยาฟื้นฟู ระยะสั้นเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจ นะฮะ ระยะกลางสิ่งต่อไปมันคือการปฏิรูปประเทศ เหลือเวลาอีกปีกว่าๆที่พลเอกประยุทธ์ต้องทำ นะครับก็อยากให้อยู่ต่อแหละพูดตรงๆแต่อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่หุ้นส่วนนี่แหละอยู่ที่ เอฟ ซี ของลุงนะฮะ หุ้นส่วนผมที่แล้วแต่จะพิจารณาว่าจะเลือกใครก็แล้วแต่ แต่สำหรับผมก็อยากให้อยู่มันก็อยากให้อยู่จะเลือกเบอร์ยี่สิบสองหรือเบอร์ไหนก็แล้วแต่หุ้นส่วนทำการพิจารณากันเอง นะครับแต่ เลือกปฏิริษีแล้วจะทำให้พลเอกประยุทธ์ชนะไหมผมเรียนว่าถ้าเลือกปฏิริษีเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้พลเอกประยุทธ์ชนะนะฮะ เพราะจำนวนสสเนี่ย เนี่ยสี่ร้อยคน ที่เป็นเขต ร้อยคนเป็นปาร์ตี้ลิสต์นั่นหมายความว่าต้องเสียงข้างมาก แต่ผมเรียนย้ำนะ หลักโหราศาสตร์เนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรี แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะรู้คือ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้ลิขิตตนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ชาติคือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ศาสนาคือคำสอนของศาสดา พระมหากษัตริย์คือผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรม ทั้งสามสถาบันคือไตรรงค์ที่คงอยู่คู่แผ่นดิน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพริ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ทาตรี เธอศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย สีแดงเด่นเน้นย้ำคำว่าชา เลือดทุกหยาดทั้งชีวิตอุทิศได้ บรรพชนหลังเลือดน้องปกป้องใคร ลูกหลานไทยอย่าหานกล้าเนรคุณ สีขาวคือความสะอาดของศาสนา เปี่ยมศรัทธาคุณธรรมช่วยนำหนุน ราชูชุบอุปถัมภ์รวมคำจุน เมื่อนาบุญเสริมส่งไทยไร้ลำเค็ญ
สีน้ำเงินแทนราชามหากษัตริย์ ผดุงรัฐบันดาลสุขดับทุกเข็ญ พระบารมีจักรีวงศ์สมบำเพ็ญ ราชร่มเย็นใต้เงาฉัตรขัตติยา ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติประดุงร้องดังก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไฟสะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ชาตรี เทิดศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติรันร้องกันก้องลา ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์ ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์